บรรยากาศ ข้างทางค่ะ พ่อหน้าสิงคาดนะคะเนาะ มา อัปเดตบรรยากาศนะคะการเดินทางให้พี่น้องรับชมนะคะขอบคุณค่ะ เพราะว่าตกหลายเนาะ ตกหลาย หน้าปังออกคือกันนะคะ รถของหน้าปังออก บรรยากาศ ข้างทาง ตกทั่วถึงค่ะนะคะตกทั่วถึงเลย เพิ่งนะคะขอบคุณที่ติดตามไปหมู่ขึ้นเนาะนะคะ ชมบรรยากาศการเดินทางค่ะโอ้ไทยนาค่ะ พ่อหน้าสิงคาดนะคะเนาะ มา อัปเดตบรรยากาศนะคะการเดินทางให้พี่น้องรับชมนะคะขอบคุณค่ะย่างตลาดสิตกบ่เนาะอากาศเพิ่งย่างตลาดสิตกอีกบ่ ชุ่มชื่นมากเลย ไปหมู่ขึ้นเนาะนะคะ ชมบรรยากาศการเดินทางค่ะโอ้ไทยนาเนาะค่ะกลางทาง ว่าพี่น้องเบิ่งยัง เป็นค่ะ สวยเลยค่ะนะคะขอบคุณที่ติดตาม กำลังสิฮอดวัด วัดบ้านสงเปือยค่ะนะคะ วัดป่าบ้านสงเปือยเนาะ ตกทั่วถึงค่ะนะคะตกทั่วถึงเลยเพิ่งย่างตลาดสิตกบ่เนาะอากาศเพิ่งย่างตลาดสิตกอีกบ่ ชุ่มชื่นมากเลย ไปหมู่ขึ้นเนาะนะคะ ชมบรรยากาศการเดินทางค่ะโอ้ไทยนา เอาบรรยากาศการเดินทาง นะคะส่งงานนำเนาะพี่น้องค่ะนะคะ ขอบคุณ ไปกับน้องไอคิน กับพ่อใหญ่ค่ะเหมือนนะคะ มาสามค่ะ เอารถดำแล้วก็ เอาคนสามเนาะนะคะคนสาม ลงแบบง่ายงานหน้างานไงมันเกี่ยวเขา หน้าปังออกคือกันนะคะ รถของหน้าปัง บรรยากาศ ข้างทางค่ะ พ่อหน้าสินค้านะคะเนาะ มา อัปเดตบรรยากาศนะคะการเดินทางให้พี่น้องรับชมนะคะขอบคุณค่ะเนาะค่ะข้างทาง ว่าพี่น้องเบิ่งย่างตลาดสิตกบ่เนาะอากาศเบิ่งย่างตลาดสิตกอีกบ่ ชุ่มชื่นมากเลย ตกทั่วถึงค่ะนะคะตกทั่วถึงเลย พอดีก็แบว่าขึ้นค่ะ อากาศในวันฝนตก และชุ่มชื่น เย็นทั่วเนาะพี่น้องค่ะฝนตกทั่วเมื่อแต่ยิ่งเพื่อนเลยก็ว่าฝนตก กระจายเลยนะคะบางคนว่าพายุ สิแม่นพายุอยู่ดอกนะคะไปหมู่ขึ้นเนาะนะคะ ชมบรรยากาศการเดินทางค่ะโอ้ไทยนา กำลังสิฮอดวัดสงเปือยค่ะนะคะ วัดป่าบ้านสงเปือยเนาะ ฝนตกทั่วเมื่อแต่ยิ่งเพื่อนเลยก็ว่าฝนตก กระจายเลยนะคะบางคนว่าพายุ สิแม่นพายุอยู่ดอกนะคะ กำลังสิฮอดวัดสงเปือยค่ะนะคะ วัดป่าบ้านสงเปือยเนาะ กำลังสิฮอด วัดสงเปือยค่ะนะคะ วัดป่าบ้านสงเปือยเนาะ พี่น้องค่ะ สงเปือยฝนตกทั่วเมื่อแต่ยิ่งเพื่อนเลยก็ว่าฝนตก กระจายเลยนะคะบางคนว่าพายุ สิแม่นพายุอยู่ดอกนะคะ ถึงแต่กี้บ่มีไฟเขียวป่านนี้มีไฟเขียวนะคะ สี่แยก หน้าปังออกคือกันนะคะ รถของหน้าปัง บรรยากาศ ข้างทางเพราะว่าตกหลายเนาะ ตกหลาย ถึงแต่กี้บ่มีไฟเขียวป่านนี้มีไฟเขียวนะคะ สี่แยก เรา ไปหมู่ขึ้นเนาะนะคะ ชมบรรยากาศการเดินทางค่ะโอ้ไทยนา ตกทั่วถึงค่ะนะคะตกทั่วถึงเลย ถึงแต่กี่บ่มีไฟเขียวค่ะนี่มีไฟเขียวนะคะ สี่แยก บรรยากาศการเดินทางในวันฝนตกค่ะ ชุ่มชื่นมากค่ะตก กำลังสิฮอดวัดสงเปือยค่ะนะคะ วัดป่าวัดสงเปือยเนาะ กำลังสิฮอด วัดสงเปือยค่ะนะคะ วัดป่าวัดสงเปือยเนาะ ไปหมู่ขึ้นเนาะนะคะ ชมบรรยากาศการเดินทางค่ะโอ้ไทยนา ถึงแต่กี่บ่มีไฟเขียวค่ะนี่มีไฟเขียวนะคะ สี่แยก ไปหมู่ขึ้นเนาะนะคะ ชมบรรยากาศการเดินทางค่ะโอ้ไทยนา กำลังสิฮอด วัดสงเปือยค่ะนะคะ วัดป่าวัดสงเปือยเนาะ ฝนตกทั่วเมื่อแต่ยิ่งเพื่อนเลยก็ว่าฝนตก กระจายเลยนะคะบางคนว่าพายุ สิแม่นพายุอยู่ดอกนะคะ ไปกับน้องไอคิน กับพ่อใหญ่ค่ะ ย่างตลาดสิตกบ่เนาะอากาศเบิ่งย่างตลาดสิตกอีกบ่ ชุ่มชื่นมากเลย พอดีกับแอร์บ่ขึ้นค่ะ พอดีกับแอร์บ่ขึ้นค่ะ เนาะค่ะข้างทาง ว่าพี่น้องเบิ่งยัง เนาะค่ะข้างทาง ว่าพี่น้องเบิ่งยังย่างตลาดสิตกบ่เนาะอากาศเบิ่งย่างตลาดสิตกอีกบ่ ชุ่มชื่นมากเลย พี่น้องครับ สวยเลยเนาะค่ะข้างทาง ว้าพี่น้องเบิ่งยัง พอดีกับแอร์บ่ขึ้นค่ะ ตกทั่วถึงค่ะนะคะตกทั่วถึงเลย